ช่อง Sanonoi Story ขอนำเสนอนิทานเรื่อง ยายชรากับต้นไม้วิเศษ นิทานทุกเรื่องเราเขียนขึ้นมาใหม่และจัดทำขึ้นมาจากจินตนาการผู้เขียน ขอทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว มีสองแม่ลูกฐานะค่อนข้างยากจน เธอมีอาชีพขายข้าวแกงข้างทาง มีนามว่านางไพร ตัวนางไพรนั้นมีลูกสาวคนเดียวชื่อว่าฟ้าใส ส่วนนางฟ้าใสเองก็เป็นลูกที่กตัญญูต่อแม่มาก นอกจากหน้าตาที่สวยงามแล้ว ยังมีนิสัยใจบุญสุนทาน และมีเมตตาต่อผู้คนที่ดูด้อยกว่าอีกด้วย แม่จ๋า วันนี้ข้าวแกงขายดีมากเลยจ้ะ หมดแต่หัววันเลย ฟ้าใสจะรีบเก็บของกลับบ้านเร็วๆนะจ๊ะ แม่จะได้มีเวลาพักผ่อนเยอะๆ อาการปวดหลังของแม่เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ ดีขึ้นบ้างหรือยัง ไม่ดีขึ้นเลยฟ้าใสเอ้ย ยาที่หมอให้มาก็ใกล้จะหมดแล้ว แต่อาการปวดหลังของแม่ก็ยังเหมือนเดิมเลยลูก ฟ้าว่าอาการแม่ไม่ดีขึ้น เห็นทีจะต้องเปลี่ยนหมอแล้วละจ้ะ ค่ารักษาจะแพงแค่ไหน เพื่อแม่ ฟ้าใสย่อมหามาได้เลยจ้ะ แม่อดทนอีกนิดนะจ๊ะ อย่าเลย ฟ้าใส แม่ก็แก่มากแล้ว เจ็บออดออดแอดแอดมันเป็นเรื่องธรรมดา แม่ว่าฟ้า เก็บเงินไว้อนาคตของลูกดีกว่า วันหนึ่งถ้าแม่ไม่อยู่แล้ว ตัวลูกเองจะได้มีเงินสร้างเนื้อสร้างตัวนะลูกนะ แม่จ๊ะ ทำไมแม่พูดแบบนี้ แม่ต้องอยู่กับฟ้าไปตลอด ห้ามทิ้งฟ้าไปไหนรู้ไหม ฟ้าว่าเรารีบเก็บของกลับบ้านดีกว่านะจ๊ะแม่ เราจะได้มีเวลาไปเตรียมของกัน เพื่อจะขายในวันพรุ่งนะจ๊ะ ฟ้าใสและแม่ของเขาก็ได้เก็บของกลับบ้าน และเมื่อไปถึงบ้านแล้ว ในระหว่างที่ฟ้าใสเตรียมของไว้ขายในวันรุ่งเช้า เธอก็คิดว่าจะทำอย่างไร ให้แม่ของเธอนั้นหายจากอาการปวดหลัง และเมื่อเวลาผ่านไป แม่ของฟ้าใสก็มีอาการปวดหลังมากขึ้น ทำให้แม่ของเธอนั้นไปช่วยหญิงสาวขายของไม่ได้ จึงต้องพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านทุกๆวัน แม่จ๊ะ วันนี้ฟ้าไปขายของก่อนนะจ๊ะ แม่อยู่ที่บ้านก็พักผ่อนเยอะๆ กินข้าวแล้วก็กินยาด้วยนะจ๊ะ ฟ้าเป็นห่วงแม่มากรู้ไหม ฟ้าใส แม่ขอโทษลูกด้วยนะ ที่แม่ไม่สามารถไปช่วยลูกขายของได้เลย แม่นี่แย่จริงๆ แม่จ๋า อย่าโทษตัวเองเลย แม่คนเดียว ฟ้าใสดูแลได้อยู่แล้วสบายมาก ฟ้าไปขายของก่อนนะจ๊ะแม่ แม่ต้องพักผ่อนเยอะๆนะจ๊ะ สู้ๆนะลูกฟ้าใสของแม่ แม่เอาใจช่วยลูก ลูกรัก จากนั้นฟ้าใสก็ได้ไปขายข้าวแกงที่ข้างทาง ตัวหญิงสาวมีลูกค้าประจำเยอะมาก เธอเป็นคนที่ทำกับข้าวอาหารอร่อยถูกปากผู้คน ลูกค้าหลายๆคนมักจะมาอุดหนุนเธอเป็นประจำ แม้แต่ชายหนุ่มเจ้าของโรงงานก็มาอุดหนุนข้าวแกงร้านของเธอเป็นประจำในทุกวัน ฟ้าใส วันนี้พี่รับเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ ขอพิเศษพิเศษเหมือนเดิมเลยจ้ะ ได้เลยจ้ะพี่ภพ ฟ้าใสแอบชอบคุณภพเจ้าของโรงงานมานานมากแล้ว เธอได้แต่คิดว่าเรื่องระหว่างเธอกับคุณภพยังไงก็ไม่มีทางเป็นไปได้อย่างแน่นอน เพราะฐานะของเขาทั้งสองแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทุกครั้งที่คุณภพมาทานข้าวแกงที่ร้านของเธอ หญิงสาวก็มักจะแอบมองอยู่เป็นประจำ สักพักหนึ่งก็มียายแก่เดินเข้ามาที่ร้าน มาขอข้าวแกงของฟ้าใสกิน แม่หนู ยายขอกินหน่อยได้ไหม ยายไม่ได้กินอะไรมาตั้งหลายวัน ยายไม่มีเรี่ยวแรงเลย ยายเข้ามานั่งข้างในก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวฟ้าใสจะตักให้ยายกินนะ ยายคงจะหิวแย่ เอาอะไรบ้างหรือจ๊ะ แต่ยายไม่มีเงินติดตัวเลยนะหนู ยายมีแต่ต้นมะละกอวิเศษนี้ ยายขอมอบให้หนูเป็นการตอบแทนจะได้ไหม วิเศษยังไงหรือจ๊ะยาย ก็แค่ต้นมะละกอธรรมดาธรรมดาทั่วไป ฟ้ามีเยอะแยะมากแล้วจ้ะ มะละกอยายวิเศษจริงๆนะหนู มะละกอต้นนี้ ออกผลเพียงแค่สี่ลูกเท่านั้น ภายในสี่ลูกจะมีมะละกอสุกเพียงลูกเดียว หนูสามารถขอพรวิเศษได้ตามข้อเลยล่ะ มะละกอตั้งสี่ลูก ทำไมถึงขอพรได้แค่สามครั้งนะจ๊ะยาย ยายคงจะเพ้อใหญ่แล้ว คงจะหิวข้าวมากสินะ ยายพูดเรื่องจริงนะหนู เอ็งจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่เอ็ง ทุกครั้งที่เอ็งจะขอพร เอ็งต้องไปเก็บมะละกอสีเขียวมาหนึ่งลูก พร้อมกับขอพรหนึ่งเรื่อง แล้วพรจะประสบความปรารถนาเอ็งทุกอย่าง แต่ถ้าเอ็งเผลอเก็บมะละกอลูกที่สุกกิน ทุกอย่างก็จะกลับมาสู่สภาพดั้งเดิมทั้งหมด เอ็งจำคำยายไว้ด้วยนะ จ้ะยาย หนูรับไว้ก็ได้จ้ะ คิดซะว่าเป็นค่าข้าวก็แล้วกันนะจ๊ะ จากนั้นฟ้าใสก็ได้นำต้นมะละกอที่ยายให้ไปปลูกไว้ที่หลังบ้าน เมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือน แม่ของฟ้าใสก็มีอาการปวดหลังมากขึ้น ฟ้าใสจึงนึกขึ้นได้ว่า เธอมีต้นมะละกอวิเศษที่สามารถขอพรได้สามครั้ง จากที่ยายชราคนดังกล่าว ที่เคยมาขอข้าวกิน ได้มอบให้เธอไว้ เอาวะ ไม่ลองก็ไม่รู้ เพื่อแม่ฉันจะต้องลองดูสักครั้งนะ ฟ้าใส ฟ้าใสเธอได้เดินไปที่หลังบ้าน มีมะละกอสี่ผล เหมือนที่ยายชราคนดังกล่าวนั้นพูดไว้จริงๆ หญิงสาวเธอจึงเลือกเก็บมะละกอลูกที่เขียว พร้อมกับขอพรให้แม่ของเธอนั้นหายจากอาการปวดหลังทันที จากนั้นหญิงสาวก็เดินกลับเข้าบ้านอีกครั้ง หลังจากที่เธอขอพรเสร็จสิ้น แม่จ๊ะ นั่นแม่กำลังทำอะไรหรือจ๊ะ แม่กำลังไปเตรียมของให้ฟ้าใสไงลูก แม่รู้สึกว่าอาการปวดหลังของแม่ดีขึ้นมากเลยนะ เหมือนกับว่าหายแล้วล่ะ วันนี้แม่จะไปช่วยฟ้าใสขายของ ขายข้าวแกงนะลูกนะ แม่เห็นลูกเหนื่อยมากเลย แม่ก็อยากจะช่วย จับนิดจับหน่อย ก็ยังช่วยกัน ดีกว่าให้ลูกทำคนเดียวทั้งหมดนะลูก ฟ้าใสที่ได้ยืนมองแม่ของเธอด้วยความดีใจ ที่แม่เธอนั้นหายจากปวดหลัง เธอจึงนึกขึ้นถึงยายชราทันที และเธอเชื่อว่า ต้นมะละกอวิเศษนั้นมีอยู่จริงๆ วันหนึ่ง หญิงสาวคิดได้ว่า เธอนั้นอยากมีครอบครัวที่แสนอบอุ่น เธอจึงไปขอพรจากต้นมะละกออีกครั้ง เพื่อให้เธอได้ใช้ชีวิตกับคุณภพเจ้าของโรงงาน พอเช้าวันต่อมา ฟ้าใสตื่นขึ้นมาก็พบว่า คุณภพได้ทำอาหารให้เธอทาน ตื่นแล้วหรือจ๊ะ ฟ้าใส พี่ทำกับข้าวไว้รอน้องด้วยนะจ๊ะ วันนี้พี่ทำเมนูโปรดของฟ้าใสเลยล่ะ ลองทานดูสิ ว่าอร่อยหรือเปล่า ถูกใจไหม พี่ภพ มาอยู่บ้านฟ้าใสได้ยังไงคะ นี่ฟ้าใสฝันไปใช่ไหมคะเนี่ย ฟ้าใส นี่ลูกแต่งงานกับคุณภพแล้วนะ ลูกจำไม่ได้อีกเหรอลูก เป็นอะไรไปหรือเปล่า ไม่สบายเจ็บป่วยตรงไหนหรือลูก จึงจำอะไรไม่ได้ถึงขนาดนี้ ตัวฟ้าใสนึกขึ้นได้ว่าเธอขอพรต้นมะละกอ ว่าขอให้เขานั้นได้ใช้ชีวิตอยู่กับคุณภพ เธอจึงนึกถึงต้นไม้และยายชราอีกครั้ง ว่ายายชราคนนั้นไม่ได้โกหกเธอจริงๆ หญิงสาวจึงทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วทำตัวปกติทั่วไป ฟ้า พี่ขอตัวไปทำงานก่อนนะจ๊ะ วันนี้พี่มีประชุมแต่เช้าเลย น่าจะยุ่งหน่อยนะ จ้ะพี่ ขับรถดีๆนะจ๊ะ ฟ้าเป็นห่วง เอากับข้าวห่อไปทานไหมจ๊ะพี่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่รีบไปรีบกลับนะ ดูแลตัวเองกับแม่ด้วย จากนั้นฟ้าใสและแม่ของเขา ก็ได้ออกไปขายข้าวแกงตามปกติอีกเช่นเคย ผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมา เมื่อรู้ว่าฟ้าใสแต่งงานกับคุณภพ ก็ทำให้ผู้คนนั้นต่างนินทาฟ้าใส ว่าเธอนั้นเป็นคนที่บ้านจน ไม่เหมาะสมกับคุณภพ ฟ้าใสนั้นได้ยิน ถึงกับทำให้เธอคิดเล็กคิดน้อย ทันทีที่ยายชราเดินผ่านมา พร้อมกับขอข้าวฟ้าใสกินอีกรอบ หญิงสาวจึงได้พูดคุยกับยายชรา แม่หนู วันนี้ยายมาขอข้าวแม่หนูกินอีกสักครั้งจะได้ไหม วันนี้ยายจะมาลาแม่หนูเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ เราคงจะไม่ได้พบไม่ได้เจอกันอีกแล้ว ยายจะไปไหนหรือจ๊ะ ต้นมะละกอที่ยายให้ฟ้ามา มันวิเศษจริงๆนะจ๊ะยาย ฟ้าขอบคุณยายมากเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ฟ้ามีความสุขมากๆเลยละจ๊ะคุณยายจ๊ะ เออ แม่หนู ยายลืมบอกแม่หนูอีกอย่างหนึ่ง ถ้ามีใครหลงกินมะละกอสุก จะทำให้คนที่กินเข้าไปนั้นเสียชีวิตนะ เอ็งอย่าหลงกินเป็นอันขาด เข้าใจไหม แล้วก็บอกคนที่บ้านของเอ็งด้วยล่ะ อ้าว ทำไมยายพูดแบบนี้ล่ะจ๊ะ แล้วถ้ามีคนในครอบครัวของฉันหลงกินไป จะทำอย่างไรล่ะจ๊ะ จะไม่เสียชีวิตหรอกหรือจ๊ะยาย อย่าตกอกตกใจไปเลยนางหนูเอ้ย มันมีวิธีแก้ ถ้ามีคนในครอบครัวของเอ็งหลงกินเข้าไป แล้วเสียชีวิต เอ็งก็แค่บั่นต้นไม้ต้นมะละกอทิ้งไป แล้วทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิม เอ็งก็แค่กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมก็เท่านั้น แล้วเรื่องที่วิเศษเกิดขึ้นกับเอ็ง มันก็จะหายไป ฟ้าเข้าใจแล้วจ้ะ เดี๋ยวฟ้าจะไปตักข้าวให้คุณยายกินก่อนนะจ๊ะ คุณยายนั่งรอฟ้าสักประเดี๋ยวนะจ๊ะ ทันใดนั้น ฟ้าใสก็ได้เดินหันหลังไปตักข้าวให้ยายชราคนดังกล่าว แต่หันกลับมาอีกที ฟ้าใสก็ไม่พบยายชราคนนั้นอีกแล้ว อ้าว คุณยาย คุณยายไปไหนนะ เฮ้ย ยายเป็นใครกัน หรือว่าจะเป็น เฮ้ย ขนลุกอ่ะ ฉันเห็นคุณยายคนเดียวหรือเปล่าเนี่ย เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี เธอได้ใช้ชีวิตกับคุณภพ วันหนึ่ง สามีของเธอนั้นอยากจะมีลูกกับฟ้าใส ส่วนตัวเธอนั้นก็รู้ดีว่าเธอไม่สามารถมีลูกให้กับคุณภพได้ หญิงสาวจึงนึกขึ้นได้ว่า พรของเธอนั้นเหลืออยู่หนึ่งข้อ เธอจึงเดินไปที่ด้านหลังบ้าน พร้อมกับไปขอพร ให้เธอนั้นมีลูกน้อยกับคุณภพ ต่อหน้าต้นมะละกออีกครั้ง และพรนั้นก็สมใจดั่งปรารถนา พรสามข้อฟ้าใสได้ใช้มันครบแล้ว ครอบครัวของเธอก็เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ แบบไม่คิดเลยว่า ชีวิตนี้เธอจะสามารถขอพรแบบนี้ได้ และวันหนึ่งโชคชะตาก็ได้กลั่นแกล้งเธอยิ่งนัก ไม่คิดไม่ฝันเลยว่า จู่ๆแม่ของฟ้าใสนั้นก็นึกอยากจะกินมะละกอสุกขึ้นมา แม่ของหญิงสาวจึงเดินไปที่หลังบ้าน เพื่อไปเก็บมะละกอสุกนั้นกิน ทำให้แม่ของฟ้าใสนั้นนอนหลับอย่างไม่ได้สติ หญิงสาวเมื่อรู้จึงตกใจอย่างหนักกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น และไม่คิดไม่ฝันเลยว่าวันนี้มันจะมาถึง แม่ แม่จ๋า อย่าบอกนะว่าแม่กินมะละกอสุกเข้าไป พี่ภพ พี่ภพจ๊ะ แม่เป็นอะไรก็ไม่รู้ แม่เป็นลมหมดสติไปแล้ว พี่ภพช่วยแม่ด้วยนะจ๊ะ ฟ้าใสใจเย็นๆก่อนนะ พี่จะพาแม่ไปโรงพยาบาลเอง เธอได้แต่นั่งร่ำไห้อย่างไม่มีสติ จึงนึกขึ้นว่า หญิงชราก่อนที่จะจากไปนั้น ได้บอกกับเธอว่าอย่างไร แม่ของเธอเก็บมะละกอสุกหลังบ้านมากิน และเมื่อหญิงสาวตั้งสติได้ เธอจึงนึกถึงคำพูดนั้น วิธีแก้ไขของยายที่เคยบอกกับเธอก่อนจะจากไป เขาได้บอกว่า ให้ฟ้าใสบั่นต้นมะละกอทิ้งไป และมันก็ต้องแลกกับชีวิตของเธอในตอนนี้ ช่วงเวลาที่หญิงสาวมีความสุข มีครอบครัวที่แสนอบอุ่น ทุกอย่างมันจะกลับไปเป็นปกติดังเดิมเหมือนก่อน และเธอนั้นก็รักแม่มาก จึงไม่อยากเสียแม่ อีกทั้งยังไม่อยากเสียลูกและสามีของเธอไปแต่อย่างใด หญิงสาวจึงได้แต่นั่งร่ำไห้ กอดคุณภพกับลูกเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่เธอนั้นจะเดินจากไป บั่นต้นมะละกอทิ้ง เมื่อฟ้าใสทำใจได้แล้ว ว่าเธอจะต้องสูญเสียสามีและลูก เธอจึงตัดสินใจ บั่นต้นมะละกอ และทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับคืนสู่สภาวะปกติ ฟ้าใสยังเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงจนๆดังเดิม ส่วนแม่ของหญิงสาวก็กลับมาปวดหลังเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ส่วนหญิงชราก็ได้หายไปจากชีวิตของหญิงสาว ฟ้าใสนั่งร่ำไห้เสียใจอยู่ที่ร้านข้าวแกง เธอเสียใจที่เธอนั้นสูญเสียทั้งสามีและลูก ความทรงจำดีๆที่เธอเคยใช้ชีวิตอยู่กับคุณภพ และแล้วคุณภพก็เดินเข้ามาทานอาหารที่ร้านข้าวแกงของเธออีกครั้ง หญิงสาวมองดูใบหน้าของชายหนุ่มที่เธอนั้นครั้งหนึ่งเคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน จนได้มีลูก ฟ้าใสจ๊ะ ฟ้าใส วันนี้พี่ทานเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ ขอพิเศษพิเศษเลยละ พอดีว่าวันนี้พี่หิวมากเลย อ๋อ ได้จ้ะ ได้เลยจ้ะคุณภพ รอฟ้าใสสักประเดี๋ยวนะจ๊ะ คุณภพได้เห็นฟ้าใสนั่งร้องไห้ปาดน้ำตา เขาจึงเดินไปปลอบใจหญิงสาวด้วยความเอ็นดูและสงสาร จึงทำให้ทั้งคู่นั้นได้สานความสัมพันธ์ ความรักกันอีกครั้ง ฟ้าใสเธอได้แต่ปลอบใจตนเองอยู่ในใจเสมอ ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นเพียงแค่ความฝัน มันคงไม่มีทางเป็นจริงไปได้ แต่แล้วหลายเดือนผ่านไป คุณภพก็หมั่นมากินข้าวที่ร้านของฟ้าใสเป็นประจำ อีกทั้งยังหมั่นซื้อของบำรุงมาฝากแม่ของฟ้าใส หญิงสาวจึงรู้สึกดีใจที่อย่างน้อย เธอไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับชายที่เธอรัก แต่เขานั้นก็เมตตาซื้อข้าวของมาฝากแม่ของเธอ ฟ้าใสไม่รู้เลยว่า แท้จริงแล้วในใจของชายหนุ่มนั้น ก็ได้แอบรักเธอเช่นกัน เขานั้นไม่มีครอบครัว แล้วไม่เคยมีลูกเมียมาก่อน หลังจากนั้นทั้งสองจึงเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น แล้วในที่สุด วันที่หญิงสาวเฝ้ารอชายที่ตนรัก ก็ได้สมหวังอย่างที่เธอรอคอย คุณภพได้มาสารภาพความในใจของเขาให้แก่หญิงสาวได้รับรู้ หลังจากนั้นเมื่อหญิงสาวได้รู้ความจริงทั้งหมด เธอจึงไม่รีรอช้าที่จะตอบตกลง และในที่สุด ความรักของฟ้าใส เธอก็ได้สมหวังกับคุณภพอย่างที่ใจเธอต้องการ นั่นเป็นเพราะฟ้าใสเป็นคนที่กตัญญูต่อผู้เป็นมารดา เธอจึงได้รับสิ่งดีๆ และพบเจอกับคนที่ดีเข้ามาในชีวิตนั่นเอง หากเรานั้นคิดดีพูดดีและทำดีอยู่แล้ว ก็ไม่มีสิ่งใดที่วิเศษเท่ากับตัวเรา จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง Sanonoi Story ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน ได้มีแรงใจทำนิทานเรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ หากมีตรงไหนผิดพลาดประการใดไปบ้าง ก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ